สวัสดีครับ ผมสมนึกแมคกายเวอร์นะครับ วันนี้ จะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เป็นแล็ปท็อปของ HP รุ่น EV 13-ad007tx นะครับ อาการของมันก็คือ แบตบวมนะครับ นะฮะ บวมเปิดเลยครับนะครับ นี่คืออาการแบตบวมนะครับ พอมันบวมขึ้นมามากๆนะครับ มันก็จะดันให้แป้น คีย์บอร์ดนะครับบวมขึ้นมา พอเราใช้ไปนานๆนะครับ พอเราปิดหน้าจอลงมา หน้าจอก็จะมายันกับแป้นคีย์บอร์ด หน้าจออาจจะเป็นลายนะครับ เพราะนั้น เราจะเปลี่ยนแบตนะครับ แบตก็หาซื้อได้ ใน Lazada นะครับ Lazada หรือร้าน จริงๆตัวแทนจำหน่าย ก็อยู่ในเว็บไซต์นะครับเขาก็มา เขาก็โคกับ Lazada นะครับ ก็แบตเตอรี่ก็ ก้อนหนึ่งก็โอเคนะครับ ก็ค่อนข้างหนักนะฮะ ก้อนหนึ่งก็ 2,600 บาทนะครับ แต่ถ้าเราซื้อผ่าน Lazada ก็จะมีส่วนลดนะครับ เป็นของร้าน แบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องเอ่ยนามนะดูจากนามบัตรเอานะครับ เพราะว่าผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางร้านนะครับ ซื้อมาก้อนหนึ่ง ถ้าซื้อที่ร้านนี่รู้สึกจะ ราคาก็จะสูงและราคาจริงนะฮะก็คือ 2,600 บาท แต่ถ้าเราซื้อผ่าน Lazada ก็จะมีส่วนลดอีกประมาณ100 กว่าบาทนะครับ เพิ่งส่งมาเมื่อวานนะครับ นะครับนี่คือแบตนะครับเป็นแบตแท้นะครับ แบตแท้นะครับตรงรุ่นนะครับ แบตแท้ตรงรุ่นนะครับ ลองดูใกล้ๆก็ได้นะครับ เป็นแบตแท้ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะลงมาเปิดเครื่องเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ เครื่องมือก็จะมีพวก อุปกรณ์นะครับก็เป็นพวกไขควงนะครับ ก็จะมีหลายเบอร์นะครับ ชุดนี้ก็เปิดได้ทั้งโน้ตบุ๊กนะครับ แล็ปท็อปโทรศัพท์มือถือนะก็จะมีหลายหัวนะครับให้เลือกนะครับอันนี้ก็ซื้อใน Lazada ทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องเดินซื้อไม่ต้องไปเดินหานะครับ search หาได้เลยนะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ นะครับสำหรับ เปิดงัดแงะนะครับงัดแงะเพื่อไม่เป็นรอยนะครับอันนี้ก็เป็นพวกดูกระจกอันนี้มันซ่อมโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ เรามาเปิดเครื่องกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยม เบอร์อะไรก็ไม่ทราบนะครับลองเทียบดูนะครับ เป็นหกเหลี่ยมตัวเล็กนะครับ นี่มันแบตมันรวมนะครับ พอปั๊บหลุดแทบหลุดเลยฮะน็อต พอลุดคลายเลยนะครับนี่ คลายนิดเดียวมันดีดออกมาเลยนะฮะ เนี่ยมันบวมนะครับมันพอเราไขน็อตปุ๊บ นะครับขันน็อตออกมามันจะหลุดแทบหลุดเลยนะครับ เพราะว่ามันยัน แล้วนะครับ น็อตก็จะมี1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับ เครื่องมือก็หาซื้อได้ใน Lazada นะ มี6ตัวอันนี้ตัวนึงนะครับนี่ตัวนึง อันนี้จะแปลกๆหน่อยนะครับ ต้องขันเอียงๆนะครับปกติจะขันแนวตรงนี่ยังไง มันขันแนวเอียงนะครับนี่มันหลุดแล้วนะครับ อ๋อ น็อตมีหลายขนาดนะครับ นะครับ เราเปิดกันนะครับ จริงๆนี่มันก็แทบจะเปิดให้แล้วนะครับ แบ่งเลยครับ เนี่ยเห็นไหม แบ่งเลยครับ นี่มันบวมนะครับนี่ผมยังไม่ได้งัดนะครับมันบวมมันเนื่องจากแบตบวมนะ ใช้อุปกรณ์โหลดนะครับ เปิดค่อนข้างจะต้องระวังนะครับข้างในมีสายแพร จะมี หลายอันมีอุปกรณ์หลายแบบนะครับไว้บิดไว้งัด นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีน็อตเพิ่มหรือเปล่านะครับบางทีน็อตอาจจะซ่อนอยู่ในนี้นะครับ งัดต้องดูด้วยนะครับ เผื่อมันมีสกรูน็อต เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เพราะนั้นเราต้องงัดต้องระมัดระวังนะครับ มันมีน็อตซ่อนอยู่ เราไม่รู้เราก็ งัดใหญ่เลยอันนี้น่าจะเป็น มันมีน็อตซ่อนอยู่ไหมครับ นั้นต้องระมัดระวังครับไม่ใช่ งัดใหญ่เลยนะครับ แล็ปท็อปเราอาจจะเสียหายได้นะครับ ตรงนี้คงไม่มีนะครับเห็นไหมฮะ เพราะนั้นต้องระวังครับ นี่ งัดไปเรื่อยเปื่อยนะครับต้องดูด้วยว่ามีน็อตส่วนไหน ถ้างัดไม่ออกนี่ผิดปกติแล้วนะครับต้อง ระมัดระวัง นะฮะ น็อตตัวนี้ออกง่ายเลยครับทีนี้ รูดไปครับ นะครับ นี่ดู เต่งครับ ดูเต่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงรุ่นหรือเปล่า แบตน่าจะไม่ตรงรุ่นหรอกปิม แบตไม่ตรงรุ่นปิม
อ้าวจริงดิ
นี่ไง
เอ้า
แต่ไม่ครับเขาให้ส่งคืนไม่ได้เนี่ยแบต เห็นว่าไม่ตรงรุ่น
มันไม่มีเขียนบอกใช่ป่ะ A 0 E A D 03
อันนี้ปรากฏว่าซื้อแบตมาไม่ตรงรุ่นนะครับ พอไม่ตรงรุ่นก็ต้องส่งเข้าไปเปลี่ยนร้านนะครับ
XL
แต่ในนี้เขาบอกเนี่ยเปลี่ยนได้ ต้องส่งกลับเข้าไปนะครับต้องติดต่อไปที่ร้านนะครับ เพราะเราสั่งซื้อไม่ตรงรุ่นก็น่าจะเป็น แต่เรา
แต่มันก็เป็นเลขเดียวกันนะ AD 03 XL
ก็ดูในขนาด
ก็ใช่แหละแต่
อันนี้ แบตเปลี่ยนแบตผิดนะครับสั่งมาผิด นี่ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ต้องไปเปลี่ยนแบตก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ว่ากันใหม่ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับเรามาต่อกันนะครับ วันนั้น วันที่เปิดฝานะครับก็ปรากฏว่า สั่งแบตเตอรี่มาผิดนะครับตอนนี้ได้มาถูกต้องแล้วนะครับตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นนะครับ สั่งมาแล้วผิดรุ่นนะครับวันนี้เราจะมาต่อนะครับ เราได้ เปิดแล้วนะครับ ดึงแบตเตอรี่ออกมาแล้วต่อไปก็จะเป็นการ ใส่แบตเตอรี่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอกรุ่นนะครับว่าเป็นแบตเตอรี่รุ่น AD 03 XL นะครับ ตัวที่แล้วมันเป็น AD 06 XL นะครับคนละรุ่นกันนะครับไม่ลงรุ่นเลยครับ เราก็เริ่มใส่นะครับ
คิดอะไรไม่ออก
ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ใส่เข้าไปในซ็อกเก็ตมันนะครับซ็อกเก็ต
หลับตาสัก5 นาที
เสร็จแล้วก็ อันนี้ไว้ นะครับหลบเข้าไปข้างใต้นะครับ แล้วก็ล็อกด้วยน็อตนะครับ ตาม step เลยครับ
กิน
ล็อกด้วยน็อตได้เลยนะครับ
เอาแต่
เออออกไปตื้อ
ถ้าตรงรุ่นมันก็จะ พอดีเลยนะครับ การล็อกน็อตอะไรก็จะพอดีหมดนะครับ จริงแบตที่มันบวมเนี่ย ผมลองเจาะดูแล้วนะครับ เจาะเอาอากาศออกนะครับ อากาศที่มันบวมออกผมว่ามันน่าจะใช้ได้ต่อนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คือหลังจากเจาะเอาอากาศออกนะครับ แล้วก็เอาเทปปิดแปะติดเข้าไปไอ้ที่มันบวมมันก็จะแฟบลงไปนะครับ กดดูข้างในไอ้โลหะมันไม่ได้บวมขึ้นมานะครับเนี่ยโลหะมันไม่ได้รวมขึ้นมามันบวมขึ้นมาเพราะว่า มันมี น่าจะเป็นปฏิกิริยา สารเคมีอะไรสักอย่างที่เวลามันใช้ไปนานแล้วมันก็ฟุ้งขึ้นมาแล้วก็ เป็นก๊าซแล้วมันก็ทำให้ เปลือกที่เขาหุ้มแบตเตอรี่อยู่มันบวมขึ้นมาพอบวมปุ๊บมันก็เป่งแล้วก็ไปดันอุปกรณ์นะครับ พอเจาะออกมันก็เรียบปกตินะครับ แบตนี่หลังจากการชาร์จมันก็ยังใช้ได้อึดอยู่นะครับ แต่ปัญหาก็คือมันบวมทีนี้พอมันบวมเนี่ยถ้าคนไม่เป็นถอดไม่เป็น อย่างผมเนี่ยครั้งแรกผมซื้อมาเปลี่ยนเลยเห็นไหมครับ แต่ครั้งต่อไปเนี่ยผมอาจจะต้องไม่ต้องเปลี่ยนละถ้ามันบวมอีกผมก็เจาะเอาอากาศออกนะครับแล้วก็ปิด เอาเทปปิดเข้าไปนะครับ ก็น่าจะใช้ได้ต่อเพราะว่าแบตมันยังอึดอยู่นะครับถึงมันจะบวมแต่เวลาชาร์จก็ยังใช้ได้นานอยู่นะครับ ผมว่ามันเหมือนกับเป็นธุรกิจหรือเปล่านะครับก็คือ ทั้งที่แบตยังใช้ได้อยู่แต่ว่ามันบวมขึ้นมานะครับ แต่ถ้า มีกำลังทรัพย์ก็ซื้อเปลี่ยนไปเลยครับสบายใจนะครับแต่ถ้ากำลังทรัพย์ไม่มีนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ลอง เจาะเอาอากาศออกนะครับ โอเคครับ งั้นก็ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ ขันน็อตให้ครบนะครับ1 2นะครับ ตัวนี้เก็บตัวนี้ก็จะเป็นน็อตกับฝานะครับ กับฝาเวลาเราปิดฝาไปเป็นน็อตกับฝานะครับตัวนี้เหลือไว้นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ล็อกเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาได้เลยครับ ครับปิดฝา พอเราปิดฝาง่ายครับปิดไม่เหมือนถอดครับก็กดลงไปนะ ครับกดลงไปให้ดังกรุ๊บนะครับให้มีเสียงนะครับ ก็จะเข้าพอดีนะครับ นี่ครับ ใช่ไหมฮะให้มีเสียง ก็จะล็อกพอดีนะครับ ครับแล้วก็ขันน็อตนะครับ น็อตก็จะมี ขันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขนาดไม่เท่ากันนะครับดูด้วยนะครับ ที่สำคัญคือตรงนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับตรงนี้ห้ามลืมขันเด็ดขาด เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญ เพราะน็อตตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับจะเป็นการพยุงฝา นะครับ ฝาด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าลืมเมื่อไหร่เรางัดบ่อยๆขาอาจหักได้นะครับ ดังนั้นต้องล็อกให้ดี ห้ามลืม อย่าให้มันเกินฮะทำอย่าให้น็อต มันเหลือนะครับ นะ ตัวยาวนะครับมันจะมีหลายขนาดเห็นไหมครับน็อตจะมีอยู่3ขนาดนะครับ นะครับ มีสั้นนะครับมีกลางแล้วก็มีขนาดยาวนะครับจำด้วยนะครับ ยาวสุดก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ยาวสุดนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่หนาสุด ก็ตามหลัก ทั่วๆไปครับ ส่วนไหนเป็นส่วนหนาก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ อันนี้ก็ใช้สกรูคนละตัวนะฮะต้องเปลี่ยนหัวนะครับ หัวสี่แฉกใช้ไม่ได้
นะครับเรียนจนได้รับใบประกาศ certificate ครับงานนี้เจ้าตัวลงทะเลจริงฮะ
นะครับ ตัวยาวก็จะเป็นตรงนี้นะครับ
ก็เลยเก็บภาพความสวยงามในโลกใต้ท้องทะเลมาฝากคุณผู้ชมตามหนึ่งทีโทรทัศน์กันเลยครับ
ขันให้สุดนะครับขันให้สุดนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวกลางนะฮะตัวกลางจะเป็นตัวนี้ตัวกลางนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีชาวละคร เอกครับ
จะใส่พอดีเลย
ตอนนี้ก็อยู่ที่สัตหีบครับ
กดเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันเข้าที่นะครับ
แม้จะที่มีการเรียนดำน้ำมานานแสนนาน แล้วเดี๋ยวผมนั่งเรือออกไปดำน้ำกันกลางทะเลแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงครับผม
อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ อันนี้น็อตจะเอียงๆนะครับขันเอียงๆประมาณ3-4-5 องศานะครับ อย่าให้เป็นเกลียวนะครับ ห้ามขันตรงขันตรงอาจเป็นเกลียวได้
เยอะแยะมากมายเลยครับเราเคยเห็นในทีวีนะ
นะครับเสร็จนะครับ
แต่พอมาเห็นของจริง
เรียบร้อย
มากก็มีปลามีปลาที่
นะครับ ไม่บวมแล้วนะครับปกติตรงนี้จะบวมนะครับ
ปะการังที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ไม่บวมแล้วนะครับสนิทแล้ว อันนี้ไม่สนิทนะครับกดให้สนิทครับนะฮะมันไม่สนิทต้องกดให้สนิทมันดังตึ๊บ
มีสิ่งดีๆเยอะมากที่เราควรจะ
สนิทแล้ว เรียบร้อยนะครับ
รักษาไว้อย่างเช่นพวกระบบแวดล้อมของประเทศไทยนะครับ
เราทำการเปลี่ยนแบตนะครับ ปกติตรงนี้จะบวมตุยเลยนะครับตอนนี้หายบวมแล้วนะครับ กด
นี่โอ้โห
โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ฮะขั้นตอนในการ
อัดต่อหรือยังเนี่ย
เปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ โอเคครับ